ล็อบบี้บริษัทยามเที่ยงคืนเกิดความโกลาหลชายสี่คนในชุดสูทราคาแพงพุ่งทะลุประตูกระจกหัวเราะอย่างเย็นชาขณะที่พวกเขาต้อนพนักงานกะกลางคืนเข้ามุม ร่างหนึ่งโน้มตัวเหนือถังม็อบสวมชุดพนักงานทำความสะอาดสีซีดจาง ผมสีเทาสบตากับแสงไฟฟลูออเรสเซนต์อันธพาลคนหนึ่งเยาะเย้ยแม้แต่น้ำยาทำความสะอาดพื้นก็ยังดูแข็งแกร่งกว่าคุณ ชายชราร่างใหญ่ที่สุดพุ่งไปข้างหน้ากำปั้นชูขึ้นสูงในพริบตา ไม้ถูพื้นหมุนเหมือนอาวุธร่างสี่ร่างกระทบพื้นหินอ่อน CEO สาวสวยเงียบงันก้าวออกจากลิฟต์ยืนตะลึงงันด้วยความตกใจ ดวงตาของเธอสบกันกับใบหน้าที่สงบนิ่งของภารโรงดูเหมือนไม่มีอะไรเกี่ยวกับเขาเลย พบกับ Jack Turner ภารโรงบริษัทวัย สามสิบแปด ปีพ่อเลี้ยงเดี่ยว ทุกเช้าเวลา ห้านาฬิกาเสียงนาฬิกาปลุกของแจ็คดังขึ้นในอพาร์ตเมนต์สตูดิโอเล็กๆของพวกเขา ไม่มีปุ่มเลื่อนปลุกไม่มีคำบ่นมีเพียงความมุ่งมั่นอย่างเงียบงัน เขาเคลื่อนไหวราวกับผีในพื้นที่คับแคบของพวกเขาระวังไม่ให้เอลลี่วัยเก้าขวบตื่น นอนอยู่บนเตียงมุมห้องล้อมรอบด้วยภาพวาดซูเปอร์ฮีโร่ที่ติดอยู่บนผนัง แจ็คศึกษาภาพร่างสีสันสดใสแต่ละภาพแบทแมนต่อสู้กับอาชญากรรมในก็อตแทม วันเดอร์วูแมนช่วยชีวิตพลเรือนกัปตันอเมริกาชูโล่สูง ลูกสาวของเขาเชื่อว่าฮีโร่มีอยู่ทุกหนทุกแห่งแม้แต่ในเงามืด แสงแดดยามเช้าแจ็คกระซิบขณะที่เอลลี่ขยับตัวขยี้ตาที่ง่วงงุน เธอเด้งตัวขึ้นทันทีพ่อดูสิว่าฉันวาดอะไรเมื่อคืนนี้ ภาพใหม่คนในชุดภารโรงยืนอยู่ระหว่างอันตรายและผู้บริสุทธิ์ ผ้าคลุมยาวพลิ้วไหวอยู่ข้างหลังเขาราวกับกำลังบินนั่นคือฮีโร่ของฉันพ่อ เอลลี่ยิ้มเขาจัดการพวกคนร้ายด้วยแจ็คคอแข็งฮีโร่ไม่ได้สวมผ้าคลุมเสมอไป ที่รักฉันรู้ว่าบางครั้งพวกเขาก็ใส่ชุดทำงาน กิจวัตรตอนเช้าของพวกเขาไม่เคยเปลี่ยนแปลงซีเรียลราคาถูกในชามที่ไม่เข้าชุดกัน แซนด์วิชในถูห่อด้วยผ้าเช็ดปากจากร้านหัวมุมแจ็คนับเงินทุกดอลลาร์สองครั้ง การสูญเสียซาร่าภรรยาของเขาเมื่อสามปีก่อนเปลี่ยนแปลงทุกอย่างมะเร็งพรากเธอไปเร็วเกินไป ก่อนหน้านั้นแจ็คใช้ชีวิตที่แตกต่างชีวิตที่อันตราย แต่ความเศร้าโศกและความเป็นพ่อเรียกร้องการเสียสละตอนนี้เขาเข็นรถถูพื้นผ่านห้องโถงของบริษัทที่แวววาว เทถังขยะขัดห้องน้ำมองไม่เห็นชุดสูทเดินผ่าน บางครั้งเขาก็เห็นเงาสะท้อนบนพื้นหินอ่อนชายที่จ้องกลับมาดูแก่กว่า สามสิบแปด ปี เหนื่อยแต่มือยังคงนิ่งอยู่ในกระเป๋าเสื้อซ่อนอยู่ใต้เครื่องแบบ ห้อยไปห้อยคอเก่าๆไว้กับโซ่โลหะเย็นเฉียบที่อก ตวนใจว่าเขาเคยเป็นใครพ่อทำไมพ่อถึงทำงานกลางคืน เอลลี่ถามระหว่างเดินไปโรงเรียนเพื่อที่ฉันจะได้ไปรับลูกทุกบ่าย แจ็คตอบฮีโร่ปรับตารางงานเธอข้ามไปข้างหน้ากระเป๋าเป้กระเด้ง คืนนี้เล่านิทานก่อนนอนให้ฉันฟังหน่อยไหมเกี่ยวกับอัศวินผู้กล้าหาญเสมอ เกี่ยวกับภารโรงผู้กล้าหาญเอลลี่หัวเราะคิกคักเสียงทำให้ทุกอย่างคุ้มค่า ที่เทอร์เนอร์อินดัสทรีแจ็คกลมกลืนไปกับฉากหลังพนักงานซ่อมบำรุงพนักงานทำความสะอาด พนักงานไร้หน้าคอยดูแลเครื่องเขารู้จักทุกทางเดินทุกออฟฟิศ ทุกมุมกล้องวงจรปิดนิสัยเก่าๆตายยากกับกลางคืนเริ่ม ยี่สิบสองนาฬิกา แจ็คถูพื้นขณะที่ผู้บริหารนอนหลับอย่างปลอดภัยที่บ้านเขาเทขยะในตะกร้า เต็มไปด้วยการตัดสินใจที่มีมูลค่าหลายล้านดอลลาร์ภารโรงคนอื่นๆคุยกันระหว่างพัก แจ็คเงียบพยักหน้าอย่างสุภาพยิ้มเล็กน้อย ไม่มีอะไรที่พวกเขาไม่รู้อีกแล้วฝันร้ายภาพความทรงจำที่ปรากฏขึ้นเมื่อได้ยินเสียงดังกระทันหัน วิธีที่ร่างกายของเขาคำนวณแผนการออกโดยอัตโนมัติในทุกห้อง พวกเขาไม่รู้เรื่องเงินบำนาญของรัฐบาลอย่างแน่นอนเขาปฏิเสธที่จะถอนเงินเปื้อนเลือดฝุ่นจับอยู่ในลิ้นชัก ชีวิตเรียบง่ายนี้ปกป้องเอลลี่จากอดีตที่ซับซ้อนของเขาเธอสมควรได้รับพ่อที่ทำอาหารเช้า ช่วยทำการบ้านเข้าร่วมการประชุมผู้ปกครองและครูไม่ใช่ทหารถูกหลอกหลอนด้วยปฏิบัติการลับ มิสเตอร์เทอร์เนอร์ทำงานหนักมากครูของเอลลี่เคยบอกเขา เธอวาดรูปคุณอยู่ตลอดเวลาคุณคือฮีโร่ของเธอ ถ้าเธอรู้ความจริงในบางคืนแจ็คจ้องมองเงาสะท้อนของตัวเองในหน้าต่างสำนักงาน เมืองสามสิบชั้นแผ่กว้างเบื้องล่างเหมือนสนามรบเขาไม่ได้ต่อสู้ด้วยอาวุธอีกต่อไปตอนนี้เป็นไม้ถูพื้นและถัง ภารกิจของเขาในการปกป้องความบริสุทธิ์ของเด็กหญิงตัวน้อยคนหนึ่ง Isabella Lane เช็คนาฬิกาโรเล็กของเธอเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที CEO หนุ่มก้าวเดินอย่างสง่างามในล็อบบี้ของเทอร์เนอร์อินดัสทรีรองเท้าส้นสูงดีไซเนอร์กระทบกับหินอ่อนขัดเงา ด้านหลังเธอนักลงทุนที่มีศักยภาพสามคนในชุดสูทราคาแพงพูดคุยเงื่อนไขการควบรวมกิจการมูลค่าหลายร้อยล้าน ข้อตกลงนี้ต้องการคืนนี้เธอกำลังอธิบายสรุปเสียงสะท้อนก้องไปทั่วพื้นที่อันกว้างใหญ่ ตลาดเปิดในโตเกียวในอีกหกชั่วโมงหน้าต่างของเรากำลังจะปิดนักลงทุนพยักหน้าอย่างประหม่า การควบรวมกิจการครั้งนี้อาจเป็นตัวกำหนดความสำเร็จ หรือความล้มเหลวของบริษัทเล็กๆของพวกเขาทุกอย่างขึ้นอยู่กับลายเซ็นของคืนนี้ สิ่งที่อิซาเบลล่าไม่รู้คือบริษัทรักษาความปลอดภัยที่เธอไว้ใจถูกบุกรุก ชายสี่คนที่กำลังเดินเข้ามาใกล้อาคารไม่ใช่หน่วยป้องกันพวกเขาเป็นพวกก่อวินาศกรรมในองค์กรที่ถูกจ้างโดยคู่แข่งรายใหญ่ที่สุดของเธอ Jack Turner เคลื่อนที่อย่างเป็นระบบไปทั่วพื้นล็อบบี้เข็นรถเข็นของเขาไปมาระหว่างโซฟาหนัง และงานศิลปะสมัยใหม่ไม้ถูพื้นส่งเสียงหวีดหวิวเป็นจังหวะที่สะกดจิต ไอน้ำลอยขึ้นจากถังผสมน้ำยาทำความสะอาดอุตสาหกรรมกับน้ำร้อน เขาสังเกตเห็นทุกอย่างพลังงานประสาทที่แผ่ออกมาจากผู้มาเยือนว่าพวกเขาวางตัวอย่างไร ไอออนใกล้ทางออกโดยไม่รู้ตัวเสื้อแจ็คเก็ตของพวกเขาห้อยหลวมๆซ่อนอาวุธ สัญญาณมืออันละเอียดอ่อนที่พวกเขาแลกเปลี่ยนกันฝึกฝนมา ยี่สิบ ปีไม่ได้หายไปในชั่วข้ามคืน สัญชาตญาณเก่าๆไม่เคยหลับไหลอย่างแท้จริงประตูกระจกเปิดออกด้วยพลังระเบิด ชายสี่คนเดินขบวนเข้าไปข้างในด้วยความเย่อหยิ่ง ที่คำนวณไว้ฝีเท้าของพวกเขาประสานกันราวกับทหาร สวัสดีตอนเย็นสุภาพบุรุษอิซาเบลาตะโกนเรียกสมมติว่ามีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเพิ่มเข้ามา ผู้ช่วยของเธอจัดการหัวหน้าด้วยกล้ามโตที่สวมสูทอิตาลีราคาพันดอลลาร์ ไม่สนใจคำทักทายของเธอเลยดวงตาสีเทาเย็นชาของเขากวาดมองไปทั่วล็อบบี้ จัดหมวดหมู่จุดอ่อนนับพยานคำนวณมุมปะทะ เคลียร์พื้นที่เขาเห่าใส่พนักงานต้อนรับกลางคืนที่เงยหน้าขึ้นจากนิยายรักของเธอด้วยความสับสน ธุรกิจส่วนตัวรอยยิ้มสุภาพของอิซาเบลล่าสั่นคลอนรู้สึกมีบางอย่างผิดปกติขอโทษ ฉันไม่ได้อนุญาตอะไรคุณไม่ได้อนุญาตอะไรเจ้าหญิงเสียงของเขาเต็มไปด้วยพิษและความดูถูก เราอยู่ที่นี่เกี่ยวกับหนี้ค้างชำระของพ่อคุณถึงเวลาทวงหนี้แล้ว คำโกหกนั้นถูกฝึกฝนมาอย่างราบรื่นผู้ชายเหล่านี้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาสงคราม ทำลายเป้าหมายก่อนที่ความรุนแรงจะกลายเป็นสิ่งจำเป็น แจ็คยังคงถูพื้นใกล้กำแพงด้านไกลก้มหน้าลงเหมือนผีหลอกหลอนขอบโลกของพวกเขา แต่มือของเขากลับกำที่จับโลหะแน่นขึ้นอย่างไม่รู้สึกตัว พ่อของฉันไม่มีหนี้สิน อิซาเบลล่าพูดอย่างหนักแน่นแม้ความไม่แน่นอนจะคืบคลานเข้ามาในน้ำเสียงของเธอทุกคนมีหนี้สินที่รัก อันธพาลก้าวเข้ามาใกล้บุกรุกพื้นที่ส่วนตัวของเธอบ้างก็ทางการเงินบ้างก็ทางศีลธรรม บ้างก็ชำระด้วยเลือดเพื่อนทั้งสามของเขากระจายตัวกันอย่างแม่นยำทางทหาร ล้อมเธอไว้พวกเขาเคลื่อนไหวราวกับหมาป่าที่วงเวียนเป็นเหยื่อ แต่ละคนครอบคลุมเส้นทางหลบหนีเฉพาะนักลงทุนเบียดเสียดกับเสาหินอ่อน ทันใดนั้นก็รู้สึกเสียใจที่พบกันดึกดื่น ดูการแสดงอันน่าสมเพชนี้สิ อันธพาลคนหนึ่งเยาะเย้ยชี้มาที่แจ็คด้วยความรังเกียจแม้แต่คนทำความสะอาดพื้นก็กลัวเกินกว่าจะเงยหน้ามอง คนขี้ขลาดไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรามีตัวตนอยู่พวกมันหัวเราะเยาะเหมือนไฮยีน่าที่กำลังค้นพบซากศพสด แจ็คยังคงทำงานด้วยความแม่นยำเชิงกลลูบไล้หินอ่อนราคาแพงอย่างมั่นคง หายใจอย่างมีสติผ่านทางจมูกใบหน้าไร้เดียงสาของเอลลี่ฉายว่าผ่านความคิด อาจจะหลับไปแล้วตอนนี้ถูกล้อมรอบไปด้วยด้วยภาพวาดซูเปอร์ฮีโร่ที่ยกย่องความกล้าหาญ และการปกป้องเฮภารโรงเสียงของผู้นำดังกึกก้องไปทั่วล็อบบี้ ทำความสะอาดเร็วขึ้น พื้นนี้มีค่ามากกว่าชีวิตอันน่าสังเวชไร้ค่าของคุณจะมีค่า แจ็คไม่ตอบสนองไม่รับรู้ถึงการดูถูกเพียงแต่ยังคงขยับไม้ถูพื้นอย่างระมัดระวัง วงเวียนอย่างมีระเบียบแบบแผนราวกับพระสงฆ์กำลังทำสมาธิฉันบอกว่าเร็วเข้าไอ้ขยะหูหนวก รองเท้าบูทหัวเหล็กกระแทกเข้ากับถังของแจ็คด้วยแรงอันรุนแรงส่งผลให้น้ำสกปรกไหลลงสู่พื้นสะอาดเอี่ยม ของเหลวกระจายตัวเหมือนเลือดที่หกอิซาเบลล่าอ้าปากค้างก้าวไปข้างหน้าโดยสัญชาตญาณ หยุดซะเขาแค่ทำหน้าที่ของเขาเขาไม่ได้ทำอะไรคุณเลย งานของเขาอันธพาลยืนตระหง่านอยู่เหนือร่างที่งอตัวของแจ็คแผ่รังสีแห่งความคุกคาม ปรสิตอย่างเขามีอยู่เพียงเพื่อรับใช้ผู้มีอำนาจให้หมอบคลานและขูดขีด และหายตัวไปเมื่อลูกผู้ชายตัวจริงกำลังทำธุรกิจลิฟต์ส่งเสียงติ้งเบาๆในความเงียบที่ตึงเครียด ประตูทองเหลืองเลื่อนเปิดออกอย่างแม่นยำราวกับเครื่องจักรร่างเล็กๆปรากฏตัวขึ้น กำแน่นกระติกน้ำร้อนบรรจุช็อกโกแลตร้อนระอุและถุงกระดาษใส่คุกกี้ช็อกโกแลตชิพโฮมเมด เอลลี่เทอร์เนอร์เด็กหญิงวัยเก้าขวบสวมชุดนอนสีชมพูใต้เสื้อโค้ทฤดูหนาว เธอพยายามเกลี้ยกล่อมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ง่วงนอนชั้นล่างให้เซอร์ไพรส์คุณพ่อในช่วงพักเที่ยงคืน ความรักของลูกสาวเอาชนะระเบียบปฏิบัติขององค์กรดวงตาเบิกกว้างไร้เดียงสาของเธอมองภาพอันวุ่นวาย ชายแปลกหน้าโกรธเกรี้ยวยืนสูงตระหง่านเหนือผู้ใหญ่พ่อคุกเข่าอยู่ในน้ำสกปรกราวกับกำลังสวดมนต์ หญิงสาวสวยดูหวาดกลัวและติดกับดักหนูน้อยไม่ควรอยู่ที่นี่หลังเวลานอน อันธพาลคนหนึ่งคำรามเสียงขู่คำรามอย่างไม่ปิดบัง อุณหภูมิในห้องลดลงสิบองศาโลกของแจ็คแคบลงเหลือเพียงจุดโฟกัสที่แม่นยาม ลูกสาวของเขาความรับผิดชอบของเขาเส้นแบ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาบนพื้นทราย ไม่มีพลังใดบนโลกจะข้ามด้ามไม้ถูพื้นได้แปรเปลี่ยนเป็นมือที่ผุกร่อนของเขา ไม่ใช่เครื่องมือทำความสะอาดอีกต่อไปกลายเป็นอาวุธที่หลอมขึ้นจากความโกรธเกรี้ยวของพ่อ พ่อเสียงของเอลิสันเทาด้วยความสับสนและความกลัวที่เพิ่มขึ้นผู้นำหันมาหาเธอด้วยความสนใจอย่างเอาเป็นเอาตาย นิ้วหนายื่นมือมาหาบางทีเราอาจจะคุยกันเรื่องความร่วมมือของพ่อคุณกับ เขาไม่เคยพูดประโยคจบเวลาช้าลงจนกลายเป็นผลึกใส Jack Turner ผงาดขึ้นราวกับฟ้าร้องที่กำลังใกล้เข้ามารอก่อนนะบอกเราหน่อยว่าคุณกำลังดูจากเมืองไหน มันน่าทึ่งมากที่เห็นว่าเรื่องราวแบบนี้แพร่กระจายไปได้ไกลแค่ไหนสมัครสมาชิกหากคุณต้องการเห็นเรื่องราวพลิกผันไปกับเรา และตอนนี้กลับมาที่โต๊ะที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปไม้ถูพื้นกลายเป็นสายฟ้าในมือของแจ็ค สี่วินาทีแห่งความแม่นยำอันน่าสะพรึงกลัวเจ้าหน้าที่ที่ผ่านการฝึกฝนสี่คน เหลือเพียงกองหินคร่ำครวญบนหินอ่อนอิตาลีล็อบบี้เงียบสงัดราวกับหลุมศพ แม้แต่เครื่องปรับอากาศก็ยังดูเหมือนจะกลั้นหายใจแจ็คยืนนิ่งอยู่เหนือการสังหารหมู่ หน้าอกขึ้นลงตามจังหวะจักรกลไม้ถูพื้นหยดน้ำยาทำความสะอาด ผสมกับเลือดลงบนพื้นราคาแพงปากของอิซาเบลอ้าค้าง เธอ ระดับความอ่อนแอไร้ค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่เธอเพิ่งเห็นนักลงทุนหมอบอยู่หลังเสาหินอ่อน เหมือนเด็กๆท่ามกลางพายุฝนฟ้าคะนองพ่อเอลลี่ทำกระติกน้ำร้อนหล่น ช็อกโกแลตร้อนกระเด็นใส่รองเท้าดีไซเนอร์ขณะที่เธอวิ่งเข้าหาเขา สีหน้าของแจ็คเปลี่ยนไปทันทีนักรบหินเย็นชาหายไป ถูกแทนที่ด้วยพ่อผู้อ่อนโยนที่โอบกอดลูกสาวไว้ในอ้อมแขนที่ปกป้องคุณเจ็บหรือเปล่าที่รัก เสียงของเขาเปลี่ยนไปด้วยความอ่อนโยนอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเธอส่ายหัวอย่างรวดเร็ว ดวงตาเป็นประกายด้วยความเกรงขามมากกว่าความหวาดกลัวคุณคือซูเปอร์ฮีโร่จริงๆเหมือนในภาพวาดของฉันผู้นำการโจมตีครางขณะพยายามดันตัวเองให้ตรงบนซี่โครงที่แตก เลือดไหลรินจากจมูกขณะที่เขารีตาผ่านดวงตาที่บวมเป่งนั่นคือการเต้นรำเขาหายใจหอบ การจดจำที่รุ่งอรุณเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นฉันรู้จักรูปแบบการเคลื่อนไหวนั้น เสียงของเขาเปลี่ยนเป็นเสียงกระซิบที่น่าหวาดผวาที่ดังไปทั่วล็อบบี้ที่เงียบสงัด หน่วยยมทูตชื่อลอยอยู่ในอากาศเหมือนคำสาปอิซาเบลล่ารู้สึกถึงน้ำแข็งท่วมท้นเส้นเลือดของเธอ ทุกคนหยุดนิ่งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนักลงทุนแม้แต่ผู้ชายที่ได้รับบาดเจ็บหยุดหน่วยยมทูตที่กำลังดิ้นรนเรื่องเล่าผีที่กระซิบกันในแวดวงทหาร ตำนานเมืองเกี่ยวกับทหารที่ไม่เคยมีอยู่ในบัญชีรายชื่ออย่างเป็นทางการ เงาที่กำจัดเป้าหมายที่มีค่าสูงและหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย เป็นไปไม่ได้นักลงทุนคนหนึ่งหายใจนั่นเป็นเพียงเรื่องเล่าโฆษณาชวนเชื่อ ผู้โจมตีที่บาดเจ็บหัวเราะอย่างขมขื่นพ่นเลือดบอกเรื่องนี้กับเซลล์ก่อการร้ายในซีเรีย ถามหัวหน้าแก๊งค้ายาในโคลอมเบียว่า หาหลุมศพของพวกเขาเจอไหม แจ็คไม่พูดอะไรแค่กอดเอลลี่ไว้แน่นใบหน้าที่ผุกร่อนของเขาไม่ได้แสดงอะไรออกมา แต่มีบางอย่างที่เป็นโลหะติดอยู่ที่ล็อบบี้ที่แข็งกระด้างไฟส่องป้ายชื่อสุนัขบนโซ่ที่ขาด หลุดจากเสื้อของเขาระหว่างความรุนแรงสั้นๆนิ้วที่ตัดแต่งเล็บของอิซาเบลล่าสั่นเทา ขณะที่เธอก้มลงหยิบมันขึ้นมาโลหะที่สึกกร่อนให้ความรู้สึกเย็นเยือกกับฝ่ามือของเธอ ข้อความที่สลักทำให้โลกของเธอเอียงไปด้านข้างเจเทอร์เนอร์ หมายเลขหน่วยยมทูตหลักกรุ๊ปเลือดศูนย์ลบหายใจติดขัด ความทรงจำหลั่งไหลกลับมาเหมือนน้ำเขื่อนแตกเมื่อสิบปีก่อนเธออายุยี่สิบปี กลับบ้านจากวิทยาลัยเพื่อพักช่วงคริสต์มาสโทมัสพ่อของเธอเลน นั่งอยู่ในห้องทำงานพร้อมกับแก้ววิสกี้คริสตัลและดวงตาที่เหมือนฝันร้ายเขาดื่มหนักกว่าเดิม ตั้งแต่กลับจากทริปธุรกิจที่เบรุตมีบางอย่างเกิดขึ้นที่นั่น บางอย่างที่เขาไม่สามารถพูดคุยกับคณะกรรมการนักบำบัดหรือแม้แต่ภรรยาของเขาได้ แต่ดึกคืนหนึ่งอิซาเบลล่าพบว่าเขากำลังจ้องมองภาพข่าวการโจมตีของผู้ก่อการร้าย ภาพเดียวกับที่ฉายบนลูก สี่สิบสาม ตัวประกันที่เขาเคยกระซิบ โดยไม่ทันสังเกตเห็นเธอที่หน้าประตูนักธุรกิจชาวอเมริกันและครอบครัวของพวกเขา สถานทูตไม่สามารถช่วยเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นได้มือของเขาสั่นขณะที่เขายกแก้วขึ้น พวกเขามาจากที่ไหนก็ไม่รู้เคลื่อนไหวราวกับความตายไม่มีชื่อไม่มีเครื่องแบบ มีเพียงเงาด้วยความแม่นยำในการผ่าตัดอิซาเบลาก้าวเข้ามาใกล้ ความอยากรู้อยากเห็นของวัยรุ่นที่เอาชนะความเคารพในความเป็นส่วนตัวของเขาผู้ที่มาพ่อ โทมัสเลนเงยหน้าขึ้นมองด้วยน้ำตาคลอเทวดาที่รัก เทวดาแห่งความมืดที่ดึงคนดีออกจากอาคารที่กำลังลุกไหม้และทิ้งคนชั่วไว้เบื้องหลังเปลวเพลิง เขาดึงนามบัตรออกมา จากนั้นก็กระดาษสีขาวธรรมดาที่มีเส้นบรรทัดเดียวข้อความ เจเทอร์เนอร์ถ้าคุณอยากจะขอบคุณใครสักคนขอบคุณอนาคตของลูกสาวคุณ เขาไม่รับเงินพ่อของเธอยังคงทำต่อไปไม่รับเหรียญหรือคำยกย่อง แค่ถามเกี่ยวกับครอบครัวของฉันอยากรู้ว่าฉันมีลูกไหม โทมัสเลนยิ้มทั้งน้ำตาฉันเล่าให้เขาฟังเกี่ยวกับคุณให้เขาดูรูปตอนเต้นรำต้อนรับกลับบ้านของคุณสิ คุณรู้ไหมเขาพูดว่าอะไรอิซาเบลล่าส่ายหัว เขาบอกว่าเด็กๆสมควรได้รับพ่อที่กลับบ้านอย่างปลอดภัยซึ่งมีค่ามากกว่าค่าตอบแทนใดๆตอนนี้สิบปีต่อมาอิซาเบลล่าจ้องมองชื่อเดียวกันที่สลักอยู่บนโลหะที่สึกหรอ ภารโรงล่องหนที่ทำความสะอาดพื้นมาสามปีไม่เคยขาดกับไม่เคยบ่น ไม่เคยเรียกร้องความสนใจหรือคำยกย่องผีที่ช่วยชีวิตพ่อของเธอในเบรุต เงาที่กำจัดเซลล์ก่อการร้ายและหายตัวไปในตำนาน ตลอดเวลานี้เธอกระซิบเสียงสั่นเครือด้วยอารมณ์ คุณคือเขาแจ็คสบตาเธอโดยตรงเป็นครั้งแรกในรอบสามปีที่ทำงาน เบื้องหลังผมหงอกและเครื่องแบบภารโรงในที่สุดเธอก็เห็นสิ่งที่เธอพลาดไป มือที่มั่นคงไม่สั่นไหวการเคลื่อนไหวของเขาผ่านช่องว่างราวกับสายน้ำที่ไหล เขาสังเกตเห็นทุกสิ่งอย่างเงียบๆในขณะที่ดูเหมือนจะไม่สังเกตเห็นอะไรเลยความแข็งแกร่งที่เงียบงันซึ่งปกป้องโดยไม่โอ้อวด การบริการอันอ่อนน้อมถ่อมตนที่ไม่เรียกร้องความกตัญญูคุณช่วยชีวิตพ่อของฉันไว้อิซาเบลล่าหายใจ สีหน้าของแจ็คอ่อนลงเล็กน้อยพ่อของคุณช่วยชีวิตตัวเองไว้ เขามีสิ่งที่ควรค่าแก่การมีชีวิตอยู่เขามองลงไปที่เอลลี่ ซึ่งกำลังฟังด้วยตาเบิกกว้างด้วยความหลงใหลในเทพนิยายที่เป็นจริง เราทุกคนต้องตัดสินใจเกี่ยวกับสิ่งที่สำคัญที่สุดผู้โจมตีที่บาดเจ็บดิ้นรนลุกขึ้นยืน ทันใดนั้นก็สิ้นหวังที่จะหลบหนีพวกเขามาโดยคาดหวังว่าจะข่มขู่นักธุรกิจหญิง และทีมงานของเธอแต่กลับพบตำนานที่สามารถฆ่าพวกเขาทั้งหมดได้ ในเวลาครึ่งหนึ่งที่ใช้ในการทำให้พวกเขาไร้ความสามารถคุณปล่อยให้เรามีชีวิตอยู่ คนหนึ่งอุทานด้วยความประหลาดใจเสียงของแจ็คสื่อถึงความสิ้นสุดของอาร์กติก ลูกสาวของฉันกำลังดูอยู่ความหมายที่แฝงอยู่นั้นหนักอึ้งหากเอลลี่ไม่ได้ ปัจจุบัน กลยุทธ์การหลบหนีของพวกเขาน่าจะเกี่ยวข้องกับถุงใส่ศพแทนที่จะเป็นอีโก้ที่บอบช้ำในที่สุดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็มาถึงวิทยุที่ส่งเสียงแตกพร่าพร้อมคำขอสนับสนุน ไฟฉายของพวกเขาส่องสว่างฉากที่จะทำให้เกิดรายงานเหตุการณ์ไปอีกนานหลายเดือน ท่านครับเกิดอะไรขึ้นที่นี่เสียงของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหลักสั่นคลอนด้วยความสับสน อิซาเบลล่ามองไปที่แจ็คจากนั้นมองไปที่ชายที่ล้มลงจากนั้นก็มองไปที่ภารโรงผู้ต่ำต้อย ผู้ซึ่งเพิ่งทำลายทุกข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับความแข็งแกร่งและความกล้าหาญมิสเตอร์เทอร์เนอร์กำลังปกป้องบริษัท เธอพูดเบาๆและเขาก็กำลังปกป้องฉันป้ายห้อยคอรู้สึกอบอุ่นในมือของเธอตอนนี้ ไม่ใช่โลหะเย็นอีกต่อไปแต่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างการช่วยเหลือในอดีตกับการเปิดเผยในปัจจุบัน เอลลี่ดึงแขนเสื้อเครื่องแบบของพ่อนี่หมายความว่าคุณเป็นพ่อที่มีชื่อเสียงหรือไม่ แจ็คคุกเข่าลงต่ำในระดับสายตาเสียงอ่อนโยนราวกับสายฝนยามเช้าหมายความว่าเรื่องราวบางเรื่องควรเก็บไว้เป็นนิทานก่อนนอน ที่รักแต่อิซาเบลล่ารู้ดีกว่าเรื่องราวบางเรื่องควรได้รับการบอกเล่า วีรบุรุษบางคนสมควรได้รับการยกย่องแม้ว่าพวกเขาจะไม่เคยร้องขอก็ตาม ตำนานของหน่วยรีปเปอร์เพิ่งกลายเป็นเนื้อเป็นเลือดในชุดเครื่องแบบภารโรงและถือไม้ถูพื้น แทนที่จะเป็นอาวุธทหารล็อบบี้ของบริษัทเปลี่ยนจากสนามรบ เป็นห้องพิจารณาคดีในไม่กี่นาทีฝ่ายรักษาความปลอดภัยอาคารมาถึงพร้อมกำลังเสริม วิทยุที่ส่งเสียงแตกเป็นรหัสสีเทาแจ้งเตือนผู้โจมตี ผู้ถูกทำร้ายและอับอายขายหน้าถูกมัดด้วยซิปไทและนั่งพิงกำแพงหินอ่อน ราวกับอาชญากรสงครามที่ถูกจับอิซาเบลล่ายืนอยู่กลางเหตุการณ์ทั้งหมด ยังคงถือป้ายห้อยคอของแจ็คไว้แน่นมองดูเธอเข้าใจความจริงอย่างถ่องแท้ สับเปลี่ยนเหมือนไพ่คุณนายหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยเดินเข้ามาอย่างระมัดระวัง เราควรโทรเรียกรถพยาบาลฉุกเฉินก่อนที่อิซาเบลล่าจะตอบสนองหรือไม่ หนึ่งในผู้โจมตีที่ได้รับบาดเจ็บพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นด้วยความเคารพอย่างไม่เต็มใจ เราไม่ต้องการการรักษาพยาบาลเขาเช็ดเลือดออกจากริมฝีปากที่แตก และเราไม่ต้องการให้ตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างแน่นอนเพื่อนของเขาพยักหน้าอย่างรวดเร็ว สงครามความภาคภูมิใจแบบมืออาชีพด้วยสัญชาตญาณเอาตัวรอดในทางปฏิบัติเรามาที่นี่เพื่อข่มขู่ อีกคนยอมรับจ้องมองแจ็คด้วยความเหนื่อยล้าที่เพิ่งค้นพบคิดว่า เรากำลังจัดการกับพลเรือนทั่วไป ผู้โจมตีคนสำคัญพยายามลุกขึ้นยืนเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวังรอบๆรอยแตกซี่โครง คุณผู้หญิงฉันขอโทษสำหรับความเข้าใจผิดที่นายจ้างของเราได้รับข่าวกรองที่ไม่ถูกต้อง เกี่ยวกับจุดอ่อนของบริษัทคุณสายตาของอิซาเบลล่ารีลงนายจ้างคนไหน เงียบผู้ชายพวกนี้อาจจะถูกทำร้ายแต่พวกเขาไม่โง่พอที่จะเอ่ยชื่อ หากไม่มีสิทธิ์คุ้มครองทางกฎหมายแจ็คก้าวออกมามือเล็กๆของเอลลี่วางอยู่บนมือของเขาอย่างมั่นคง น้ำเสียงของเขาแฝงไปด้วยอำนาจที่เงียบงันทำให้ทุกคนตั้งใจฟังพวกเขาทำงานให้กับเดวิดสันอินดัสทรี กล้องวงจรปิดชั้นสามยืนยันว่าพวกเขามาถึงในรถบริษัทที่จดทะเบียนกับวิลเลียม ฝ่ายรักษาความปลอดภัยส่วนบุคคลของเดวิดสันใบหน้าของผู้โจมตีกลายเป็นสีขาว ภารโรงจะรู้รายละเอียดปฏิบัติการลับได้อย่างไรเพราะหน่วยรีปเปอร์ไม่เคยหยุดเฝ้าดู ไม่เคยหยุดวิเคราะห์ภัยคุกคามไม่เคยหยุดปกป้องคนที่เขาดูแล สีหน้าของอิซาเบลล่าแข็งกร้าวขึ้นเป็นเพชรพ่อของฉันพูดเสมอ เดวิดสันจะลองใช้กลยุทธ์สกปรกในช่วงฤดูควบรวมกิจการชีโตเธอหันไปหาทีมรักษาความปลอดภัย ด้วยความเด็ดขาดของผู้บริหารเอกสารทุกอย่างที่ฉันต้องการภาพถ่าย คำแถลงและหลักฐานวิดีโอที่บรรจุให้ฝ่ายกฎหมายของเราภายในเช้า คุณผู้หญิงเราควรพูดถึงยามหัวหน้าที่ลังเล กล้องวงจรปิดในล็อบบี้ทำงานผิดปกติระหว่างเหตุการณ์ความผิดพลาดทางเทคนิคอิซาเบลล่าเหลือบมองแจ็ค ซึ่งพยักหน้าแทบจะมองไม่เห็นแน่นอนว่ากล้องทำงานผิดปกติ หน่วยรีเพอร์ไม่ทิ้งรอยเท้าดิจิทัลปัญหาทางเทคนิคที่น่าเสียดาย เธอเห็นด้วยอย่างราบรื่นแต่เรามีพยานมากมาย นักลงทุนโผล่ออกมาจากด้านหลังชุดเกราะหินอ่อนของพวกเขารอยย่นแต่ศักดิ์ศรียังคงอยู่ ความหวาดกลัวก่อนหน้านี้ของพวกเขากลายเป็นสิ่งที่น่าเกรงขาม มิสเลนนักลงทุนนำพูดอย่างระมัดระวังความสามารถด้านความปลอดภัยของบริษัทคุณค่อนข้างน่าประทับใจอิซาเบลล่ามองไปที่แจ็ค ซึ่งยังคงเช็ดคราบเลือดต่อไปราวกับว่าไม่มีอะไรพิเศษเกิดขึ้น เทอร์เนอร์อินดัสทรีให้ความสำคัญกับการคุ้มครองพนักงานอย่างจริงจังเธอตอบว่า เราลงทุนในคนที่ดีที่สุด หนึ่งในผู้โจมตีที่พ่ายแพ้หัวเราะอย่างขมขื่นคนที่ดีที่สุดคุณผู้หญิง คุณพอจะรู้ไหมว่าเขาเป็นใครเขาชี้ไปที่แจ็คด้วยความเคารพนับถือ ผู้รับเหมาทางทหารจ่ายเงินหลายล้านเพื่อการฝึกปฏิบัติการพิเศษในระดับนั้น หน่วยต่างๆใช้เวลาหลายปีในการสรรหาทหารด้วยทักษะเพียงครึ่งเดียวของเขา และเขากำลังถูพื้นอีกคนส่ายหัวด้วยความไม่เชื่อ เอลลี่ยิ้มด้วยความภาคภูมิใจแบบเด็กเก้าขวบพ่อของฉันคือภารโรงที่ดีที่สุดในโลก คำประกาศที่เรียบง่ายนี้ตัดผ่านการเมืองของบริษัทและตำนานทางการทหารราวกับดาบที่แทงทะลุผ้าไหม เด็กหญิงตัวน้อยยืนอยู่ตรงนี้เธอเห็นว่าพ่อของเธอสมบูรณ์แบบเหมือนที่เขาเป็นแจ็คบีบมือเธอเบาๆพร้อมจะกลับบ้านแล้วที่รักเลยเวลานอนของเธอไปแล้วอิซาเบลล่าก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว รอสักครู่ทุกคนหยุดนิ่ง CEO และภารโรงหันหน้าเข้าหากัน ข้ามเส้นแบ่งที่มองไม่เห็นของชนชั้นและการยอมรับขอบคุณเธอกล่าว เพียงเพื่อการปกป้องฉันที่ปกป้องทุกคน แจ็คพยักหน้าหนึ่งครั้งแค่ทำหน้าที่ของฉันค่ะ แต่พวกเขาทั้งคู่รู้ดีว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องงานแต่มันเกี่ยวกับการเลือกที่จะปกป้องผู้อื่นจากอันตราย อ่า ไม่ว่าจะได้รับการยอมรับหรือรางวัลใดๆก็ตามผู้โจมตีก็ถูกไล่ล่าไป แผนการก่อวินาศกรรมองค์กรของพวกเขาพังทลายลงอย่างสิ้นเชิงข่าวจะแพร่กระจายผ่านช่องทางหลังบ้านของอุตสาหกรรม เกี่ยวกับความสามารถในการป้องกันที่ไม่คาดคิดของเธอในอินดัสทรีภัยคุกคามในอนาคต จะคิดให้ดีก่อนเล็งเป้าไปที่บริษัทนี้ หนึ่งชั่วโมงต่อมาล็อบบี้ก็กลับมาสะอาดเอี่ยมอีกครั้งแจ็คได้ทำความสะอาดทุกร่องรอยของความขัดแย้ง จากพื้นหินอ่อนเป็นเพียงงานอีกคืนหนึ่งที่เสร็จสิ้นด้วยความภาคภูมิใจในอาชีพ อิซาเบลล่าพบเขาในตู้เก็บของกำลังจัดระเบียบอุปกรณ์ทำความสะอาดอย่างเป็นระบบ สถานที่นี้ให้ความรู้สึกเหนือจริงตำนานแห่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่จัดเตรียมถังม็อบและขวดน้ำยาฆ่าเชื้อ คุณเทอร์เนอร์เสียงของเธอให้ความเคารพนับถืออย่างสูง เราคุยกันเป็นการส่วนตัวได้ไหมแจ็คเหลือบมองไปยังห้องพักผ่อนที่เอลลี่นั่งอยู่ ระบายสีฮัมเพลงเบาๆกับตัวเองห้านาทีพวกเขาเดินไปที่สำนักงานของเธอ สามสิบชั้นเหนือแสงไฟเมืองอิซาเบลล่าปิดประตูและหันไปเผชิญหน้ากับชายคนนั้น ที่เธอมองข้ามมาสามปีทำไมคำถามนี้ถึงมีมากมาย ทำไมต้องซ่อนตัวคุณเป็นใครทำไมถึงทำงานที่นี่ทำไมชีวิตแบบนี้ แจ็คเดินไปที่หน้าต่างศึกษาภูมิทัศน์เมืองเบื้องล่างเหมือนภูมิประเทศเขาเคยเดินเรืออย่างมืออาชีพ ถนนที่อาจเป็นเส้นทางลาดตระเวนอาคารที่สามารถใช้เป็นจุดซุ่มยิง นิสัยเก่าๆใช้ชีวิตอย่างเงียบๆภายใต้กิจวัตรประจำวันของพลเรือนคุณต้องการคำตอบที่แท้จริงอิซาเบลล่าพยักหน้า แจ็คหยิบโทรศัพท์ออกมาโชว์ผลงานศิลปะชิ้นล่าสุดของเอลลี่ให้เธอดูรูปคนในชุดภารโรง ยืนอยู่ระหว่างความมืดและแสงสว่างปกป้องร่างเล็กๆด้านหลังเขา เธอวาดสิ่งนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเขาพูดเบาๆว่าพ่อคือฮีโร่ ไม่ใช่เพราะเธอรู้เรื่องปฏิบัติการลับหรือเครื่องคร่วงราชอิสริยาภรณ์ทางทหาร นิ้วของเขาลากเส้นดินสอสีด้วยความอ่อนโยนอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเพราะฉันทำอาหารเช้าให้เธอทุกเช้า เพราะฉันช่วยทำการบ้านทุกคืนเพราะเมื่อเธอฝันร้าย ฉันคือคนที่ไล่พวกเขาไปอิซาเบลล่ารู้สึกเจ็บคอ เธอสมควรได้รับพ่อที่กลับบ้านอย่างปลอดภัยทุกเย็นไปดูละครโรงเรียนและงานวันเกิด ที่สร้างป้อมผ้าห่มแทนที่จะกำจัดศัตรูแจ็คเก็บโทรศัพท์ใส่กระเป๋าหน่วยยมทูตช่วยชีวิตคนไว้ แต่เขาก็รับงานนี้ไปเขาโบกมือไปทั่วออฟฟิศ งานนี้ปกป้องรับใช้สร้างแทนที่จะทำลาย แต่ทักษะของคุณการฝึกฝนของคุณคุณสามารถทำงานที่ไหนก็ได้เงินเดือนเท่าไหร่ก็ได้ เงินซื้อสิ่งสำคัญที่สุดไม่ได้รอยยิ้มของแจ็คเต็มไปด้วยภูมิปัญญาที่สั่งสมมาอย่างยากลำบากหลายทศวรรษ ซาร่าเคยพูดว่าวีรบุรุษไม่ได้ถูกกำหนดโดยชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแต่ถูกกำหนดโดยสิ่งที่พวกเขาเลือกที่จะปกป้อง เมื่อไม่มีใครมองผ่านหน้าต่างสำนักงานพวกเขาจะเห็นเอลลี่อยู่ในห้องพัก ตอนนี้เธอกำลังหลับอยู่ที่โต๊ะศีรษะหนุนสมุดระบายสี ตอนนี้เธอคือภารกิจของฉันแจ็คพูดอย่างเรียบง่ายว่าภารกิจที่สำคัญที่สุดของฉัน อิซาเบลล่าเช็ดน้ำตาที่เธอไม่รู้ตัวว่ากำลังตกความลับของคุณปลอดภัยฉันรู้ทุกอย่าง แจ็คเดินไปที่ประตูแล้วหยุดพูดขอบคุณที่ให้พ่อเลี้ยงเดี่ยวทำงานอย่างมั่นคง บริษัทไม่มากนักที่จะเสี่ยงกับคนอย่างฉันคนอย่างคุณคนที่เลือกความรักเหนือตำนาน ขณะที่เขากอดเอลลี่ที่กำลังหลับไหลอยู่ในอ้อมแขนที่อ่อนโยนอิซาเบลล่าตระหนักได้ว่า เธอได้เห็นบางสิ่งที่หาได้ยากยิ่งกว่าวีรกรรมทางทหารหรือความสำเร็จขององค์กร เธอได้เห็นชายคนหนึ่งที่แลกเกียรติยศเพื่อแกรสความแข็งแกร่งเพื่อการรับใช้การยอมรับในความรับผิดชอบ วีรบุรุษที่แท้จริงไม่ใช่ทหารแต่เป็นพ่อเสมอ สมัครรับข่าวสารเรื่องราวการเยียวยาของ ซี พี หากคุณเชื่อว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงมาจากการปกป้อง ไม่ใช่การโอ้อวด เอ็ม เอ ซี เอ